ตอนนี้เป็นเวลาสองทุ่มห้านาที เนื่องจากวันพรุ่งนี้นะคะ มีกิจกรรมทัศนศึกษา อาจารย์ให้ไปโรงเรียนก่อนตีสามสี่สิบห้ารถออกตีสี่สภาพคืออีนี่ เพิ่งอาบน้ำเสร็จ จะเข้านอนแล้วแหละ เตรียมของหรือว่าเตรียมอะไรทุกอย่างเสร็จหมดแล้วนะคะ ก็รอเข้านอนเนาะ ก็เดี๋ยวจะตื่นมาสักประมาณตอนตีสองแล้วกันเดี๋ยวเรามาเจอกันตอนตีสองมาเตรียมตรงเตรียมตัวแต่งนงแต่งหน้าอาบน้ำแต่งตัวไปโรงเรียนกันดีกว่าเนาะ ก็เดี๋ยวเราเจอกันเวลาตีสองค่ะ ตอนนี้ขออนุญาตไปนอนก่อนนะคะ เดี๋ยวตื่นไม่ทัน บ๊ายบายค่ะทุกคน เจอกันตอนตีสองตอนนี้เป็นเวลา ตีสองสามนาทีจะไปอาบน้ำแต่งหน้า ตีสามออกบ้านค่ะทุกคน น่าจะใช้เวลาไม่นานมาก สภาพผมแด่นอนทับผมเมื่อคืน โอ้อีเหี้ยน้ำแม่งเย็นชื่นใจกูชิบหายสัตว์
ใช่
อยู่บนรถแล้วทุกคน
ไอ้ไอ้
ฮัลโหล สวัสดีทุกคน
เสีย
ไอทิวไปไหนวะ
โว้ย
ไอ้ยืมอีจิม
ตอนนี้เวลากี่โมงแล้วใครนาฬิกาดูให้กูบ้าง
ห้าสามตีสามห้าเก้า
ตีสามห้าสิบเก้านาที เพิ่งจะขึ้นรถ
ไอ้เหี้ยแล้วเติมมาด้วยไงประเด็น
แต่เมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายอยู่บ้าน
เติมมาด้วย
มึงไม่มีแอร์
เริ่มหนาว
ไม่ได้เปิดแอร์
ประเด็นนั่งคนเดียวด้วยไม่เหงาจังเลยอ่ะ งั้นนั่งคนเดียว นั่งคนเดียวเหงามาก
ก็นั่งข้างด้วยกันนี่ไงไม่ตรงอ่ะ
อาจารย์นับ อาจารย์นับคนอยู่ หลังจากนี้อาจจะขอเต้นร้องเพลงหรือว่านอนก่อนเดี๋ยวเราไปเจอกันอีกทีที่ ถึงที่เลยละกันเดี๋ยวจะอัดให้อีกทีหนึ่งนะคะเจอกันนะคะตอนไปถึงแล้วแต่ไม่รู้ว่าจะเขาจะแวะตรงไหนให้ก่อน ไปเจอกันนะคะทุกคน
พูดมาก
สายลมจางๆยังล่องลอยจากแดนไกลกระซิบคอยบอกเบาๆเตือนให้เราลืมตาเสียงใจดวงเดิมมันรำพันว่ายังไหวกระซิบคอยปลอบเบาๆพอให้เราเดินไปฝนเพิ่งซากลิ่นไอดินเที่ยวไม้อ่อนแอนไกวทุกข์หรือสุข
ตอนนี้พัก กี่โมงแล้วนะ เจ็ดโมง ได้กินข้าวเช้าเพิ่งได้กินข้าวเช้า <laughs> เจ็ดโมงเพิ่งได้กินข้าวเช้าดู อาจารย์นั่งกินอีกโต๊ะหนึ่ง จะไปถ่ายกับอาจารย์แต่ไม่กล้าไง เดี๋ยวเจอร้องเพลงในรถคอยดู
เอ้ยเอ้ยอะไรอะไรโอ้ อ่ะมึงถือให้กูเดี๋ยวกูถ่าย
อืมตั้งอย่างนี้แหละ
มึงถือถ่ายกู ถ่ายแล้วด้วยกันนี่หันหน้ามาอย่างเงี้ย
แป๊บหนึ่งนะ ไม่ เอ้า
ถ่ายถ่ายมึงด้วย ตอนนี้เป็นเวลาเจ็ดโมงเช้านะคะเราเพิ่งได้กินข้าวกันนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปกันต่อนะคะ อยากบอกว่าในรถมีลำแน่นอน ติดตามชมค่ะ
ใช่มีลำ
พอดิ
มีลำ มีลำ ลำคืออะไร
เดี๋ยวมึงไม่พูดอ่ะแล้วตอนกูจะไม่เอามึงก็มาพูดอ่ะ
เจอกันบนรถ อืม อุ้ยน้องปามาแล้ว
มึงกลัวกูไง
แล้วฟางอ่ะ
สวัสดีกล้องกูหน่อย
ฟางอ่ะ
อ้าวมึงกลัวกูไง
สวัสดีกล้องกูหน่อย
ฟางอ่ะฟางอ่ะ
<laughs> ฟังไม่มา
กลัวกูไงอย่ามาดิ
เพื่อนไม่มา
ไหนอ่ะ
ดูคลิปนี้ทุกคน
อ๋อไม่กินไง
แครอท ฟิลมันถามมึงอะ
อือหือหรอกกูวะ ไม่อยากข้าวไง
ตอนนี้เราอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ อู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะทุกคน ก็คือมันเยอะมากๆ คนเยอะ ฟังพี่ก่อน ฟังพี่เขาก่อน กำแพงเพชร คือตอนนี้ตามหาห้องน้ำอยู่ ตามหาห้องน้ำอยู่ไง ฉันว่าพวกนั้นอีพวกนั้นก็ตามหาห้องน้ำเหมือนเราแหละแก ตรงนั้นห้องสวยมาก บอกตามตรง
ไว้ตีลังกาเดี๋ยว
ไม่เป็นไรตีลังกาทุกคน ได้ยินได้ยินชัดอยู่แหละเนาะ พี่คะ ห้องน้ำไปทางไหนล่ะจ๊ะ นี่อยู่นี่
อีขึ้นไปคน
หนูฟิว มานี่มานี่ ได้ห้องน้ำเลยทุกคนต้องถามพนักงาน <laughs> เอาละตอนนี้เริ่มหิวข้าวละอันนี้จริงจัง จริงจังเริ่มหิวข้าวแล้ว นั่นแล้ว ดูขบวนรถทัวร์จอดสิทุกคน มีพระอันนี้คือพระเอ้ยไม่ใช่ ทุกคนห้องเราถ่ายรูปกันดูสิ ถ่ายรูปกันไม่ไปร่วมจอยกับเขาเหรอเราอะ ไม่ไปร่วมถ่ายกับเขาเหรอ นี่ต้องศึกษานะมาเที่ยวก็ต้องมาศึกษาด้วยแหละ ลงมาได้ด้วยลูกลงมาได้ บันไดตรงกลางมีให้ลงอะลงไหม ฝั่งไหนได้ฝั่งไหนก็ลงลงฝั่งไหนมีสองทาง น่าจะมีแค่นี้ทุกคนเดี๋ยว รอพักเที่ยงนะคะทุกคนเดี๋ยวเราไปเจอกันอีกทีเนาะ แต่ตอนนี้หิวข้าวไม่ไหวละ ไม่อยากจะพัก โอเคทุกคนตอนนี้เราอยู่บนรถแล้วเรียบร้อย ไม่หันหน้ามาหน่อย กิฟ กิฟหันหน้ามาเร็ว กับอ่าเราขึ้นรถแล้วเราจะมุ่งหน้าไปยังที่ตลาดแล้วก็วัดนะคะ สภาพคือยืนถ่ายรูปอ่ะอาจารย์ได้ถ่ายรูปกลางสายฝนคือแบบ ไม่ไหวเลย เจอกันที่วัด กับตลาดค่ะตอนนี้ถึงตลาดสกายวอล์กที่สุพรรณบุรีแล้วนะคะทุกคน ซื้อลูกชิ้นกินกันไปเสร็จแล้วทุกคนดูสินี่พักเที่ยงของเรากินแค่นี้แหละอิ่ม หลังจากนั้นก็พร้อมแดนเซอร์บนรถแล้วนะคะ แต่ไม่มั่นใจว่าเขาบอกว่าให้อะไรนะอาจารย์บอกว่าให้เราพักแค่ หนึ่งชั่วโมงครึ่งใช่ปะ และไม่แน่ใจว่าต่อไปนี้เขาจะไปพาเราไปที่ไหนเหมือนกัน ไม่แน่ใจนะคะเพราะว่า ต้องรอดูคีดูทุกคนสวยปะ ท่านนี่อยากมาดิมาด้วยกันดิ หาเพื่อนกัน
รถบัสขึ้นข้างบนอุ้ยตก
ซื้ออะไรกันหรอ
ตกใจ
<laughs>
ฝนตกนะ
ฝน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  เดี๋ยวจะไปหาที่ถ่ายรูปกันทุกคน ไปหาที่ถ่ายรูปก่อนนะทุกคน ซึ่งสถานีต่อไปที่เราจะไปก็คือสถานที่สุดท้ายไม่แน่ใจว่าที่ไหนเหมือนกัน อาจารย์บอกว่า เดี๋ยวรู้เองที่แน่ๆเสียตังค์แน่นอน ที่ไหนแล้วเนี่ย
อยากไปบิ๊กซี
อันนี้ใช่ไหมที่จุดที่ครูบอกว่าแวะคือปตทใช่ไหม แกคือตอนนี้มันบ่ายสามแล้วแหละ กว่าฉันจะกลับถึงโรงเรียนก็เกือบ
มึงจะกลับดึกหรือมึงจะกลับเช้าเลือกเอา
<gasps> ฉันจะกลับแบบ กว่าจะถึงโรงเรียนก็น่าจะประมาณสามถึงสี่ทุ่มประมาณนั้น
มึงไม่ต้องเครียดมึงไม่ต้องเครียดมึงใกล้บ้านเนี่ย
เออใช่ เราสบายสบายปีสุดท้ายแล้วนะฮะ เดี๋ยวขากลับอาจจะเต้นเมลอนไปเลย ให้เอวหลุด เซเว่นอีเลเว่น
ตื่น
เออ
โอ้โนโนโน โอ้เสียคนน่ะทิ้งบ้านฉันเลยไม่โกกลับบ้านแล้ว
คิดถึงบางโพอยู่บางโพ
โอ้นอนไม่ได้อยู่บางไทยแล้วก็ไม่มีสุข
เอาไว้เต้นไหม เออ อีห่าเอาจริงๆอะไรเขาสิทธิ์เข้าช่องกูเต็ม
คิดถึงพี่นิดที่อยู่ข้างบ้านบวชพี่ชายไปร่วมงานร้องงานกันลั่นสี่แยกบางโพ โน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  จากบางโพไปเสียตั้งนานทิ้งบ้านฉันเลยไม่โกกลับมาแล้วไปสาวบางโพโอ้โหโอ้โหแล้วมันโก้จริงๆนะ บางซอยแล้วก็นอนไม่ได้อยู่บางไทรแล้วก็ใส่ดีสุข
น้องน้องสวยจังหู
กินอะไรก็ไม่รู้ น้องโบน่ารัก ความสุขมันมีแต่ตรงแค่ที่ ตาพี่มัน
ตอนนี้มันรอ
คิดถึงน้องจอย
คุณเพรอย รักแรงน้องห้า น้องน้องน่ารัก ช่วยแรงน้องห้า น้องซ่าน้องนัด ทองน้องจริงว่า น้องจะได้พี่ก็รัก แล้วใจจมปากในแต่ว่าน้ำก็จะเจอว่าหัวใจ
ยกให้น้องน้อง
วีเต้นดูสภาพผมดิ อะไรตังมองทำไมหรอแค่ผมเปียมันหลุดเฉยๆเต้นหนักเกินไปตอนนี้เราอยู่อำเภอปางศิลาและอีกนิดเดียวเข้า ของร้านนะคะทุกคน อีกนิดเดียวเข้าห้องร้านแล้วจะได้กลับมาแล้วโอ้ย ไปทุกคนเต้นต่อ อ่า ขอตัวไปเต้นก่อนนะตอนนี้ถึงโรงเรียนแล้วทุกคนกลับมาถึงโรงเรียนเป็นเวลาสองทุ่มสามสิบสองนาทีอีห่า อีดอกแล้วเมื่อวานกูนอนกี่โมงสองทุ่มห้านาทีกูนอนเมื่อวานนะ ก็คือ ถึงโรงเรียนแล้วทุกคนดูผู้ปกครองมารับเต็มเลย
ฟิวแล้วต้องไปมึงกลับกับกูใช่ไหมฟิว โอ้ย
ตอนนี้เหมือนตลาดนัดเลยมีรถเต็มไปหมดทุกคน ถึงโรงเรียนแล้วถึงโรงเรียนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราลงไปกันทุกคน เดี๋ยวเราลงไปกัน รอรถจอดก่อนทุกคนตอนนี้ ไอ้ เดินทางกลับบ้านฝั่งสุพรรณเลยทุกคนกลับบ้านดีๆนะจ๊ะกลับบ้านดีๆนะจ๊ะ กลับบ้านดีๆเด้อกลับบ้านดีๆเด้อ
อยากร้องอีก
กลับบ้านดีๆนะบ๊ายบาย กลับบ้านดีๆทุกคน
ไอเดี๋ยว
กูเห็นแล้วน่ะ กำลังลงทุกคนรอด้วย ทุกคนรอเราด้วยแม่เราอยู่ไหนก็ไม่รู้อ่ะ อืมอืมอืม
เดี๋ยวเดี๋ยว
หาคุณแม่ไม่เจอ
เราไม่มีแบบนี้บ้างเลยอ่ะ
<laughs> ของเรามันไม่ได้หมุนขนาดนั้นเราหาคุณแม่ไม่เจอ คุณแม่เราหาย
เราแม่งไม่มีแบบนี้เลยอ่ะ
หาแม่ก่อน หาแม่ก่อนแม่หาย แม่ยังไม่มาเลย แม่ยังไม่มา
ไปกับผู้อะ
อืม โอ้โห เสียงรถดังเวอร์ โอ้ย อะไร เยอะแยะก็ไม่รู้ทุกคน เสียงรถดังมากเยี่ย แม่ไม่มาเลย
พาไปส่งเปล่า
แซมกลับด้วย
ถึงมันกำลังถึงเรามันก่อน
คือเอาจริงนะดึกจริง คือแม่กูอยู่ไหนก็ยังไม่รู้เลย อีดอกเอ้ย